ปากกาเต็มๆนิดนึง
ลองจะหันกับที่นั่นไง ไปไม่ค่อยจะไม่ค่อยไหม้บ้านเรือนแต่จะ
หนึ่งสองสาม
ทีมสู้น้ำ
โอ้เยี่ยมครับ พี่สัมภาษณ์ไหม หนุ่มใช้วิดีโออยู่เนาะ
การที่กรมอุตุนิยมนะครับได้ประกาศนะครับว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับทางเทศบาลนครอุดรธานีเราได้เตรียมนะครับเพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมสำหรับการรองรับปัญหาที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับซึ่งเราประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือนะครับเราได้จัดนะครับในเรื่องของการดูแลไม่ว่าจะเป็นสถานีสูบน้ำนะครับท้ายห้วยรวมทั้งสถานีสูบน้ำใต้ดินรวมทั้งหมด สิบสอง สถานีนะครับที่ต้องเตรียมนะครับแล้วก็ standby ไว้อยู่ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับหรือว่ารถดูดโคลนต่างๆรวมทั้ง รถนะครับของ หน่วยดับเพลิงนะครับแล้วก็ทางเทศกิจก็จะได้ออกมาร่วมกันในเรื่องของด้านอุปกรณ์ส่วนในเรื่องของบุคลากรนะครับผมเรียนว่าหน่วยงานของเทศบาลนครอุดรธานีนั้นนะครับเรามีภารกิจที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเตรียมในเรื่องของบุคลากรนั้นค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับซึ่งโดยปกตินะครับทุกๆปีเราก็ได้จัดทีมสู้น้ำนะครับทีมสู้น้ำหนึ่งเก้าเก้านะครับในช่วงฤดูฝนเพื่อที่จะดูแลรับผิดชอบนะครับแล้วก็รับฟังเหตุต่างๆนะครับจากประชาชนนะครับที่ร้องเรียนมาโดยผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งเก้าเก้าซึ่งทีมงานทั้งหน่วยต่างๆนั้นนะครับก็จะได้ลงไปในพื้นที่อย่างทันท่วงทีผมเรียนว่าในปีนี้นะครับเท่าที่เราทราบนะครับว่าสถานการณ์น้ำจะมีปริมาณน้ำมากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทางเทศบาลได้เตรียมการไว้นะครับมีอยู่สองเรื่องด้วยกันหนึ่งก็คือการควบคุมน้ำนะครับไม่ให้น้ำด้านนอกนั้นเข้ามาในเมืองซึ่งมีปริมาณนะครับจะมากนะครับเพราะว่าในเขตเทศบาลนั้นจะเป็นอยู่ในช่วงของกลางน้ำนะครับที่น้ำไหลผ่านออกไปนะครับจากต้นน้ำส่วนที่สองก็คือการเร่งระบายน้ำออกไปโดยเรามีสถานีสูบน้ำพร้อมทั้งนะครับสถานีสูบน้ำที่ท้ายห้วยทั้งสองห้วยก็คือห้วยมั่งกับห้วยหมากแข้งนะครับในการระบายน้ำออกซึ่งในแต่ละพื้นที่นั้นเราได้ใช้วิธีการนะครับซึ่งถือว่ามีความเหมาะสมนะครับแล้วก็คำนวณปริมาณน้ำในเขตเทศบาลในการเร่งระบายน้ำออกสำหรับพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนโพสีนะครับหรือถนนศรีสุขพรหมกายนั้นนะครับเรามีเครื่องสถานีสูบน้ำเพียงแต่ว่าในลักษณะของการระบายน้ำนั้นก็คงจะต้องรอในเรื่องของการเร่งระบายน้ำออกตามลักษณะของเครื่องนะครับในการที่จะผลักดันน้ำออกให้ทันในสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ครับ
คือว่ายัง
ที่ไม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 ่ได้เตรียมการไว้หรือว่าไม่ทราบล่วงหน้าเช่นไฟฟ้าดับนะครับคงจะต้องประสานกับการไฟฟ้าในการที่จะเร่งรัดในการที่จะทำให้สถานีนั้นสามารถเดินได้ปกติครับ